สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบเจอยายนิวกันแล้วจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอน อรดี บอสบอย ศิริชัย พี่น้องจ้า ซ้อแอนลาวก็ส่งกำลังใจให้บอสบอยกับลูกสาวเข้าห้องอัดพี่น้อง แล้วก็โพสต์แคปชั่น ส่งกำลังใจให้พ่อบอยและลูกสาวทุกคนอัดเสียงวันนี้ ให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ ซั่นพี่น้อง ก็คือว่าล่าสุดบอสบอยลาวก็พาน้องๆ ลูกสาวพาไปเข้าห้องอัดชุดอัลบั้ม 9 ปีหมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง บอสบอยลาวก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีพี่น้อง เลิฟเลิฟพี่น้อง น่าฮักคักพี่น้องจ้า ส่งกำลังใจให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกคนจ้า FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง ขอบพระคุณหัวหน้าทั้งสองนะคะ และขอกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พี่น้อง น้องแนนก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้องจ้า ภรรยาเอาใจใส่สามีน่ารักมากค่ะ แม่นพี่น้องจ้า ซ้อแอนกับบอสบอยเพิ่นน่าฮักคักพี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆ พี่น้องจ้า น่ารักจังเลยแม่ ขอบคุณมากๆ นะคะ คนสวยของหนู พี่น้อง แมงโก้ธิดา น้องๆ หมอลำใจเกินร้อยพี่น้องจ้า เพิ่นก็ส่งหัวใจให้รัวๆ ส่งกำลังใจให้ทุกคนจ้า ใจเกินร้อย เก่งทุกคน ขอให้มีแรงสู้งานต่อไปนะคะทุกคน เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอบพระคุณกำลังใจจากแม่แอนจ้า พี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆ พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้า ซั่นพี่น้อง FC ก็แห่คอมเมนต์รัวๆ น่ารักที่สุดเลย ลูกสาวพ่อบอย แม่แอนเก่งทุกคนอยู่แล้วจ้า น่ารักจังเลย ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า น่ารักจังเลย เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ปังแน่นอนค่ะ สี่สาวมีแต่คนสวยๆ เสียงดี น่ารักที่สุดเลย บอสบอยแล้วก็เข้ามาส่งหัวใจน่าฮักคักพี่น้องจ้า ส่งกำลังใจให้พ่อบอย และลูกๆ รอสนับสนุนจ้า เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า ส่งกำลังใจให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ จ้า ส่งกำลังใจให้เสมอค่ะ ส่งกำลังใจให้ลูกใจเกินร้อยทุกคนจ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ ดังๆ รวยๆ เด้อ ขอบคุณกำลังใจจากแม่แอนค่ะ น้องหนูนาพี่น้องจ้า ขอบคุณแม่ค่ะ ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจให้ลูกสาว บอสซอ เอบี ทุกคนค่ะ รอเชียร์ รอปั่นวิวให้นะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า แม่นพี่น้องจ้า ยายนิวก็ส่งกำลังใจให้เด้อ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ 100 ล้านวิวพุ้นเด้อ เฮงๆ ปังๆ ทั้งบอสบอย ซ้อแอน เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย